หมูกระทะกินกัน โดยที่จะมีสองช่อง ช่องนี้ก็จะเป็นหม่าล่าเข้มข้น ช่องนี้เป็นน้ำใส เดี๋ยวลองมาลองชิมกัน แล้วค่ะวันนี้ก็จะมีหมูสามชั้น ตามด้วย หมูหมักเกาหลี เราต้อง น้ำเดือดแล้ว ต่อไปก็จะใส่ น้ำพริกแกงหม่าล่า
<laughs> พี่เก่งมากนะ
ไม่รู้มันดิ ใส่ให้แซ่บอ่ะ โอเคใส่อะไรก็ใส่ กินไม่ได้ก็ทิ้ง อุ้ยกลิ่นมาแล้ว
แหละ
เฮ้ยผงหม่าล่าใส่ว่ะ แบบแซ่บเลยนะแต่มันเปื่อยกินเอง
เปื่อย
อย่าใส่ฟ้าไทยนะ ฟ้าไทยไม่มีนะห้ามใส่ โอเค น้ำจิ้ม จิ้มสองอย่าง ถ้าไม่เผ็ดตามด้วยพริกจินดาแดง
เลย
มาแล้ว กินกันเลยครับ อร่อยไหมแซ่บ
กระเด็น